สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นกล้าทุเรียนอีกแล้วนะคะ เป็นต้นกล้าทุเรียนสายพันธุ์หมอนทองค่ะ อันนี้เป็น คละรูปแบบนะคะ ก็คือจะมีทั้งกระโดงแล้วก็กิ่งข้าง อันนี้เรายังไม่ได้คัดออกมานะคะ รวมๆกันนะคะ ซึ่งจะแยกออกมาเป็นหลายไซส์หลายราคานะคะ เริ่มต้นที่ 50 บาทนะคะ 50 บาทจะเป็นกิ่งข้างนะคะ สูงประมาณ50เซนติเมตรนะคะ ให้ดูตัวอย่างกิ่งข้างนะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวยกออกมาให้ดู เนี่ยค่ะ กิ่งข้าง 50 เซนนะคะ อันนี้ 50 บาท เนี่ยค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ ปลายยอดจะล้มๆนะคะ แล้วก็ 60 บาท กระโดง 60 บาทนะคะ จะเป็นกระโดงสูงประมาณ 50 เซนติเมตรค่ะ เดี๋ยวเอหาตัวอย่าง กระโดงคือจะเป็นทรงพุ่มแบบนี้นะคะ มีกิ่งแทงออกรอบ แต่ว่าความสูงในระดับ 50 เซนติเมตรนะคะ กิ่งจะยังแทงออกไม่เยอะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สูง 50 เซนติเมตร อันนี้กระโดง 60 บาทนะคะ ส่วนกระโดง 80 บาท 80 บาทจะสูง 60 เซนนะคะ ความสูงต่างกัน 10 เซน แต่ว่าทรงจะต่างกันมากนะคะ อันนี้ กระโดง 60 เซน โอ้ ยกออกยาก นะคะ เนี่ยค่ะ กระโดงจะมีกิ่งแทงออกรอบทิศแล้วนะคะ สูง 60 เซนติเมตร อันนี้ 80 บาทนะคะ ส่วนกิ่งข้าง 80 บาทนะคะ จะสูงประมาณ 70 เซนติเมตรนะคะ ชุดนี้จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ตัวอย่างก็คือ เนี่ยค่ะ กิ่งข้าง เขาจะล้มๆนะคะ กิ่งเขาจะยังไม่แทงออกรอบทิศนะคะ ก็คือจะเป็นรุ่นนี้ เนี่ยค่ะ บางต้นก็ไป 80 เซนติเมตรแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ จะมีเยอะเลย เนี่ยค่ะ ต้นอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะ อวบใหญ่ต้นนี้น่าจะประมาณ 85 เซนติเมตรแล้วนะคะ อันนี้ยังอยู่ในแปลง เนี่ยค่ะ กิ่งข้าง 80 บาท ก็จะมีไซส์ใหญ่อีกนะคะ 300 บาท 400 บาท 550 750 1,100 บาทนะคะ จะมีหลายไซส์หลายราคา นี่กระโดงที่เห็นชัดๆเลยนะคะ แต่ว่าก็จะไม่ได้ทรงสวยแบบนี้ทุกต้นนะคะ แต่ว่าคือจะเป็นทรงกระโดงแน่นอนนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเนาะ ถ่ายตัวอย่างให้ดู ว่าทุกท่านที่ยังดูไม่ออกว่ากระโดงเป็นแบบไหน กิ่งข้างเป็นแบบไหนนะคะ เนี่ยมองจากด้านบนคือกิ่งเขาจะแทงออกรอบทิศเลยนะคะใบยอดจะชี้ตรงขึ้นด้านบน อันนี้คือกระโดง 80 บาทนะคะ เล็กลงมาหน่อยก็ 60 บาทก็คือต้นนี้ค่ะ เป็นกระโดงเหมือนกัน ต้นนี้ก็กระโดงนะคะกิ่งเขาจะแทงต้นเล็กหน่อย 40 เซนเองนะคะ 40-50 เซนก็จะเป็นไซส์ 60 บาท ค่ะตอนนี้เราก็ กำลังคัดต้นกระโดงออกมาอยู่นะคะ ทีมงานช่วยกันคัด ท่านใดสนใจก็สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันก่อนได้นะคะ นี่ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลย ขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนแล้วก็โทรมาสอบถามกันไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ขอบคุณค่ะ